เอาละครับก็กลับสู่ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะผมผมว่าท่านผู้ชมน่าจะเบื่อแล้วนะ ดูแต่ดราก้อนบอลนะผมวันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศมาดูรถซิ่งกันหน่อยนะผม คันนี้เนี่ยเป็นรถ ลีโก้กระบะคีโก้นะฮะ คันนี้แรงสุดแล้วเหรอ นี่กี่บาทอะ ร้อยห้าสิบ ซึ่งราคาก็ถูกนะครับ เอาสิบเก้าก่อนแล้วกัน ไป เย้ เซ็ต เอส ตกแต่งหน่อยนะผมทาสีเป็น ตึ๊ด ตึ๊ด สีแดง อะไรอะใช้เหรียญอีกแล้ว โอ้ จัดมาสิบเก้าบาท ต้องไปอัพเจนอสด้วยนะเนี่ย ยังไม่จบเรื่องวันพันเมียนนะ เอ้ย ยังไม่จบเรื่องดราก้อนบอล
ไมค์พยายามรู้ไหม
<laughs> มาอยู่เกมอื่นแล้วยังพูดถึงไอ้ดราก้อนบอลอีกนะฮะ
และไมค์
ผมนี่มัน ก็ชั่วเลย อันนี้มันอันไหนเนี่ย เอาไม่ต้องเสียตังค์หรอก ผมไม่รู้หรอกว่าอันไหน
เราก็พยายามไม่ใช่หรอไมค์
ล้อนี้ เอาอันแพงสุดมาเลย
ไม่ทำให้พี่อยากเป็นหมอ
ธงชาติและเพลงชาติไทย
ผมอยากดูแลไมค์ ผมไม่อยากเห็นไมค์มีความทุกข์ ผมอยากเห็นไมค์มีความสุข
ฮันเนาะ อ๋อเครื่องเริ่มค้างแล้วต้องรีเซ็ตเกม
รักพี่นะไมค์
ขออนุญาตรีเซ็ตเกมแป๊บนึง โอเคนะครับผมก็ได้รีเซ็ตเกมไปที่เรียบร้อยนะครับผม อันนี้คือ ขออัปเกรด อัปเกรดเลย คอนเทนเนอร์เนี่ยผมจะไปซื้อตัวละครทั้งหมด ในวันพันแมนเลยนะฮะ ไม่รู้หรอกใช้กี่บาท ที่รู้เนี่ยผมว่าเยอะแน่นอนนะครับผม ผมแอบซื้อแล้วนะ อันนี้บอกเฉยๆนะว่าผมแอบซื้อ ไปไม่กี่ตัวละ ตัวสองตัวแล้วมั้ง มีมั้งด้วยนะ ที่ท่านผู้ชมไม่ได้ยินเสียงนี่คือผมปิดเสียงไว้นะครับ ถ้าเปิดเสียงแล้วเขาจะไม่ได้ยินเสียงผม นะ ค้างอีกแล้ว โอ้ย เวลาอัดคลิปทำไมมันค้างเนี่ย ที่เวลาทำไมไม่อัดคลิปทำไมมันไม่เห็นค้างเลยแม้แต่จี๊ดหนึ่ง นี่ติดบั๊กอีก หันจอไม่ได้ด้วย เออ มาดูกันมันจะเร็วไหม เออ อุ้ยเร็วนะเร็วนะ อืมซิ่งไปเลยซิ่งไปเลย เอาไงครับสามร้อยเอ้า สามร้อยกิโลเมตรเอาทะลุแมปเลยทะลุบ้าน ไปสนามบิน สนามบินนั่นแหละ สนามบินนี่แหละสุดยอด เอาเอาแมปไม่โหลดชิบหายละ ชิบหายละ <laughs> ชิบหายละ อุ้ย ติดเป็นกิโลเลยฮะ เอาไงผมจังหวะนี้ เบรกทำอะไรไม่ได้เลย โอ้เกมติดบั๊ก ออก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  เกมบั๊ก ไปใหม่ อาจจะเป็นเพราะเพราะว่าเมื่อเมื่อกี้นี้แน่เลยเพราะว่าเมื่อกี้นี้ผมทะลุแมปนะครับ ทางนี้ อู้ จ้า โอเค อึ อย่าชนอย่าชนอย่าชน ชนอย่าชนแชะ ทางนี้อีก นี่ตีลังกาโชว์ไปหนึ่งที โอ้ยกล้อ โอ้ยเครื่องโคตรค้างเลยเว้ยเฮ้ย ผมว่ามันค้างเพราะ เกมมากกว่านะ อีกหน่ะทะลุอีกแล้ว แล้วจะออกยังไงเลยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีทางออกไหม <laughs> ชอบทะลุตลอดเลยอ่ะ มันเป็นอะไรตกตก เกือบตกแมป ขับเร็วเกินอ่ะเดี๋ยวลองขับเร็วทะลุนี่ดิ มันก็ไม่ได้ งั้นงั้นงั้นช่วย ตรงนี้แบบก็ไม่โหลดอีก ใช่ไหมหรือว่าโหลดแล้วโหลดแล้วนะ ไป เทสกัน จังหวะนี้สี่ร้อยสามร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดิบก่อนดิบก่อนเอาติดดะ เกมมีปัญหา <laughs> เบิ้ลเร็วๆไม่ได้เลยอ่ะ ยิบ เออได้อยู่ ยิบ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 ปี ไป มุ่งหน้าสู่ชัยชนะ เดี๋ยวผมว่ามุ่งหน้าสู่บั๊กมากกว่าเดี๋ยวดูดูนี่ อี มันไม่มีที่ ไปไกลๆแบบเลย <laughs> รถบินได้อี ฮันเนาะ โคตรเท่ เดี๋ยวผมลองตีลังกาดู
คุณอภิสราเป็นพยานยืนยัน
เดี๋ยว
ว่าคืนที่เกิดเหตุเขาอยู่กับคุณ
มันต้องเข้าได้สองทางเลยเฮ้ย
ส่วนรถยนต์ของคุณอภิสราก็ตรวจสอบไม่ได้ ว่าคุณอินทัศน์เพิ่งขับรถชนรถคุณอภิสรา จึงระบุไม่ได้ว่าร่องรอยที่เห็นเกิดจากการชนที่แท้จริงหรือเปล่า
ล่วงอีก เออเอาเข้าไป
ผู้กอง คุณอินทัศน์ไปช่วยคุณมา มันก็ไม่แปลกไม่ใช่เหรอ
ขับพุ่งมาแล้วกัน
ถ้าคุณอิน
ทางนี้มันมีชเวบ
จงใจปล่อยหลักฐานไม่ใช่ปล่อยหลักฐานโดน
ฮันเนาะ อี ผมไม่ค่อยเซียนเรื่องรถเท่าไหร่นะครับ
แต่เรายังมีพยานหลักฐานไม่เพียงพอ ถ้ามีอะไรคืบหน้า
ส่วนใหญ่ส่วน
ผมจะติดต่อไป
ทุย ส่วนใหญ่แล้วผมจะเน้นไปพวก
ผู้กอง
เกมต่อสู้แนวนั้นนะผมเกมต่อสู้แนวเอาเอาหมุนหมุนหมุน อ๋อส่วนใหญ่ผมจะเน้นเป็นเกมแนวต่อสู้แล้วก็เกมแนวยิงปืนนะฮะ โอเคเราไปกันต่อเลยวู้ฮู้ เออ ไปเลยนะผมมุ่งหน้าไปเลย เอาเอาเอาล้อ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 รถไปเลยอุ้ยอุ้ย โหดเกินนะครับ มีใครอยากตัดไปทำไฮไลท์ก็ตัดไปนะ <laughs> เครื่องโคตรค้างเลยเว้ย เดี๋ยวไปแอคตรงนั้นก่อน
ไมค์ขอโทษ แต่ไมค์รักอินไม่ได้จริงๆ
มา เดี๋ยวจะมาแอคตรงนี้แล้วกัน โอเคนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับคืออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของ พี เอส ไปละบ๊ายบาย